พวกเราสามารถวิจารณ์ตัวเองให้แย่ที่สุดได้ บางทีมันก็ยากที่จะมองเข้าไปในกระจกและหาข้อดีของตัวเราเอง ในระหว่างที่คนรอบข้างพูดกับคุณว่าคุณไม่มีหรอก การที่จะบรรลุถึงความยิ่งใหญ่นั้น คือคุณจะต้องรู้ว่ามีแต่ตัวคุณเท่านั้นที่จะตัดสินมันได้ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะบรรลุถึงศักยภาพสูงสุดของคุณ ถ้าคุณพยายามเป็นในสิ่งที่สังคมบอกให้คุณเป็น รักตัวเองให้มากพอ ให้เป็นตัวเองที่แท้จริง และจงอภัยให้ตัวเอง ลองเขียนรายการว่าคุณชอบอะไรในตัวเองดู แล้วก็สิ่งที่คุณไม่ชอบในตัวคุณ จงเริ่มโอบกอดในสิ่งที่คุณไม่ใช่แค่รักแต่ในสิ่งที่คุณทำด้วย จงอย่าหาความสมบูรณ์แบบจากคนอื่น จงหามันในตัวคุณเอง เมื่อคุณรักตัวเอง สิ่งที่มีอิทธิพลกับชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนไป อาจจะมีคนรอบข้างของคุณไม่ว่าเขาจะสมัครใจหรือไม่ จะมีส่วนร่วมในจุดจบของคุณ กำจัดมันไปซะ ผู้คนที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นยุ่งยาก นั้นไม่มีความจำเป็นและอีกอย่าง คุณควรจะให้พื้นที่นั้นกับคนที่แคร์คุณมากกว่า คนที่เอื้อกับความผาสุกของคุณมากกว่า คนที่คุณต้องการจริงๆ คือคนที่สามารถช่วยคุณเติบโตได้ บางครั้งคุณอาจจะต้องตัดใครบางคนออกไปจากชีวิตไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่รักพวกเขา แต่ถ้าคุณรักพวกเขา คุณจะรักตัวเองน้อยลง จงปล่อยมันไป คนที่ทำร้ายคุณนั้นก้าวต่อไปข้างหน้าแล้วในระหว่างที่คุณกำลังเจ็บช้ำอยู่ แล้วก็ใช่พวกเขาทำคุณเจ็บสาหัส และคุณก็ไม่ผิดที่จะโกรธเรื่องนั้น แต่ความเจ็บปวดไม่ได้หยุดพวกเขา มันหยุดตัวคุณ คนพวกนั้นไม่มีค่ามากพอที่ทำให้คุณนอนไม่หลับ และพวกเขาไม่มีค่ามากพอที่ทำให้คุณเสียสติ ถ้าคุณไม่ยอมปล่อยมันไปมันจะขัดขวางจิตใจของคุณ และมันก็จะหยุดคุณจากความยิ่งใหญ่ และการเพิ่มประสิทธิภาพในตัวของคุณเอง จงปล่อยไปเพื่อเติบโตขึ้น จงรักตัวเองให้มากพอเพื่อปล่อยมันไป จงกังวลเรื่องการรักตัวเอง แทนที่จะไปกังวลว่าคนอื่นจะรักคุณมากแค่ไหนกัน มีแต่คุณเท่านั้นที่สามารถเลือกได้ ว่าคุณจะรักตัวเองมากพอจะทำให้คุณไม่ทำร้ายตัวเองได้หรือเปล่า ให้เสียงภาษาไทยโดย SPARK MiND วันแห่งความรักนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคนที่คุณรัก รักคนอื่นให้มาก แต่ก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ SPARK MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณ